สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราไก่ทองนะคะ วันนี้ขอมารีวิวตู้ฟักไข่รุ่นใหม่ล่าสุด ต้อนรับปี 2565 ค่ะ นั่นก็คือตู้ฟักไข่รุ่น D92 แบบมีลิ้นชักเลื่อนเข้าออกได้นั่นเองค่ะ สำหรับตู้รุ่นนี้นะคะ เป็นตู้ที่ฟักไข่ไก่ได้สูงสุดถึง 92 ฟอง ไข่เป็ด 72 ฟอง นกกระทาเนี่ยฟักได้ถึง 156 ฟองเลยค่ะ ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือถาดในแนวนอนนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้จะทำให้เราใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากๆ ลูกค้าสามารถที่จะจัดเรียงเองได้เลยว่าเราจัดแบบไหนที่จะฟักไข่ชนิดต่างๆของเราเนี่ยได้มากที่สุดนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยฟักไข่ได้เป็นจำนวนมาก ขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายแล้วก็ทำความสะอาดได้สะดวกด้วย เนื่องจากอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดอยู่ด้านบนค่ะ มาดูกันนะคะ เวลาที่ครบ 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ เครื่องเขาก็จะทำการพลิกไข่เองในแนวนอนแบบนี้นะคะ ซึ่งการพลิกไข่ในแนวนอนเนี่ยค่ะ จะทำให้ความร้อนเนี่ยกระจายได้ทั่วถึงทั้งฟองไข่นะคะ ได้อย่างง่ายดายเลย เพิ่มประสิทธิภาพการฟักได้ด้วย และไม่ว่าจะฟองเล็กหรือฟองใหญ่นะคะ ลูกค้าสังเกตดูได้เลยค่ะ เขาจะพลิกได้ดีไม่มีปัญหาเลยค่ะ ด้วยเครื่องรุ่นนี้ ส่วนจุดเด่นนะคะ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือตัวลิ้นชักนั่นเองค่ะ ทางร้านนะคะ รับฟังความคิดเห็นของลูกค้าทุกๆท่าน ที่เคยรับเครื่องรุ่นใหญ่ไปเป็นตู้ 2 ชั้น แล้วก็จะบอกว่าตู้ 2 ชั้นเนี่ยบางทีมันจะมีสายไฟที่เชื่อมระหว่างมอเตอร์ชั้นล่างกับตัวแผงควบคุมด้านบนทำให้เปิดยากชั้นที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะเปิดค่อนข้างยาก บางทีอยู่คนเดียวอาจจะทำไม่ค่อยสะดวกนะคะ เราก็เลยปรับปรุงมาให้มีลิ้นชักแบบนี้สามารถเลื่อนเข้าออกได้อย่างง่ายดาย เวลาที่เรามีไข่เพิ่มนะคะ เราต้องการจะนำเข้าตู้ฟักเพิ่มสำหรับท่านที่ไข่ทยอยออกมาไม่พร้อมกันนะคะ เราก็สามารถที่จะเลื่อนลิ้นชักออกมา แล้วก็เติมไข่เข้าไปได้ง่ายๆเลย โดยที่ไม่ต้องเปิดฝาให้วุ่นวายเลยค่ะ หรือท่านใดนะคะที่อยากจะให้ตู้ชั้นบนเป็นตู้ฟัก ชั้นล่างเป็นตู้เกิด ก็ทำได้เช่นกันนะคะ หยิบไข่จากชั้นบนแล้วก็มาใส่ชั้นล่างได้เลย พอลูกไก่เกิดเป็นตัวแล้วนะคะ เนื่องจากว่าด้านหน้าเขาเป็นหน้าต่างใสเนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถมองเห็นได้ พอเราเห็นแล้วว่ามีไข่ฟักออกมาแล้ว มีลูกไก่เกิดเนี่ยนะคะ เราก็ไล่ลิ้นชักออกมานะคะ แล้วก็หยิบลูกไก่ออกมาอนุบาลด้านนอกได้เลย บางทีเขาเกิดที่ชั้นล่าง ถ้าเป็นตู้2ชั้นทั่วไปเนี่ย กว่าเราจะเปิดกว่าจะอะไรมันจะค่อนข้างวุ่นวาย อาจจะทำให้ไข่ชั้นบนเนี่ยมีการขยับเคลื่อนที่เสี่ยงต่อการที่ไข่จะตกลงไปแตกด้วย แบบนี้ก็ช่วยได้มากๆเลยค่ะ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยยังคงมีระบบการทำงานที่ครบถ้วนเหมือนเดิม นั่นก็คือการคุมอุณหภูมิ แสดงค่าความชื้น นับวันที่ไข่อยู่ในตู้ฟัก และแน่นอนว่ามีการนับถอยหลังพลิกไข่อัตโนมัติทุก 2 ชั่วโมงค่ะ และยังมีพัดลมนะคะให้ถึง 4 ตัวสำหรับตู้ 2 ชั้น ร่วมกับการออกแบบแบบพิเศษนะคะทำให้ตัวความร้อนแล้วก็ความชื้นเนี่ยสามารถกระจายได้ทั่วถึงกันทั้งตู้ได้อย่างดีมากๆเลย ในส่วนของการเติมน้ำค่ะ ถาดด้านล่างสุดของเขานะคะ จะเหมือนกับรุ่น 112 ฟองค่ะ คือเป็นถาดน้ำทั้งหมดเลย แล้วเวลาเราเติมน้ำเนี่ยก็แค่เปิดตัวฝาที่ปิดสีดำตัวนี้ออกนะคะ เทน้ำลงไป แล้วก็ปิดเหมือนเดิมได้เลยค่ะ สะดวกมากๆนะคะ ยังไม่หมดค่ะ รุ่นนี้เป็นตู้ 2 ชั้นก็จริง แต่ไม่ต้องประกอบนะคะ เรียกได้ว่าไปถึงปุ๊บลูกค้าเพียงแค่แกะกล่อง แล้วก็เอากล่องโฟมออกเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลย เรียกได้ว่าเป็นตู้ฟักไข่ที่ไก่ทองภูมิใจนำเสนอในปีนี้เลยค่ะ ท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อร้านได้ทุกช่องทางเลยค่ะ